จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พวกเราจุติ CHANNEL คลิปนี้เราจะมาเล่าถึงตำนานเสือผาดมาให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังนะครับ คำว่าเสือและคำว่าโจรในยุคสมัยก่อนนั้นสองคำนี้มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ แต่ความหมายลึกๆย่อมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นิยามของคำว่าโจรนั้นในยุคสมัยก่อนคือการปล้นฆ่าและข่มขืน ไม่เว้นแต่เด็กหรือคนเฒ่าคนแก่ อีกทั้งมักฆ่าผู้เสียหายเพื่อไม่ให้กลับมาชี้ตัวคนร้าย และยืนยันการกระทำอันอุกอาจเหล่านั้น มีความแตกต่างจากคำว่าเสือ ไอ้คำว่าเสือในยุคก่อนนั้นจะต้องเป็นผู้มีคุณธรรม เป็นผู้ยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม พูดจริงทำจริง ตัดสินใจเด็ดขาด มีสัจจะและศักดิ์ศรี และที่สำคัญก็คือต้องกตัญญูรู้คุณ ผู้มีพระคุณ ไม่ทำลายเด็กและผู้หญิง ดังคำว่าชาติเสือต้องไว้ลาย ตำนานคดีดัง เสือผาดทับสายทอง หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าคุณพระ เป็นคนหนองขาหยัง จังหวัดนครปฐม ถือว่าเป็นเสือที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทย ระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อเสียงของเสือผาดโด่งดังทั่วประเทศไทยจนถึงขนาดที่นายตำรวจมือปราบประจันหน้ากับเสือผาดยังไม่กล้าแสดงตัวจับเสือผาด เสือผาดเป็นคนจริง เคยติดคุก เมื่อออกจากคุกก็ได้วิชาหมอตำแย และวิชาสมุนไพรแผนโบราณ เกี่ยวกับการรักษาโรคผู้หญิง ที่ผู้ชายซุกซนชอบเป็นกัน เสือผาดเมื่อออกจากคุกก็ได้วิชาแพทย์ช่วยเหลือผู้คนแถวละแวกนั้น จนชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่นับถือของชาวบ้านกันมาก จริงๆแล้วเสือผาดเป็นคนรูปร่างเล็ก หน้าตาไม่น่ากลัวเหมือนชื่อเสียง ถ้าบอกว่าเสือผาดเป็นครูโดยดูจากหน้าตาก็ไม่เกินเลยจากความเป็นจริง แต่ชีวิตผกผันทำให้เสือผาดมาเป็นเสือร้ายที่ผู้คนเกรงกลัว แม้แต่ชื่อเสียงของเสือผาดยังไม่กล้าเรียก เพราะความเป็นคนจริงมีเมตตาช่วยเหลือผู้คนก็เหลือที่จะเดาได้ แต่ผู้คนในยุคนั้นเรียกกันว่าคุณพระ เสือผาดเกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ตรงกับวันแรมห้าค่ำ เดือนแปด ปีมะเส็ง ตามรูปดวงชะตาเกิดของเสือผาดตกอยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์และราชาฤกษ์ซึ่งมีอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิตของเสือผาดทำให้มีชีวิตผกผันแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าไม่ดีก็จะกลายเป็นร้าย ชะตาตกอยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์ทำให้เสือผาดเป็นคนเด็ดเดี่ยว ทำอะไรแล้วทำจริง ไม่เกรงกลัวต่อใคร ชะตาจะตกอยู่ในราชาฤกษ์ทำให้เสือผาดเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่นับถือ รักใคร่ต่อผู้คน ถึงแม้จะได้ชื่อว่าเป็นเสือร้าย แต่เสือผาดก็เป็นคนจริง ก่อนที่จะออกปล้นบ้านใครจะมีหมายไปติดที่หน้าบ้านที่จะทำการปล้น ถ้าเจ้าของบ้านยินยอมก็จะนำข้าวของมาวางไว้ให้ เสือผาดก็จะไม่ทำอะไร แต่ถ้าเจ้าของบ้านไม่นำข้าวของมาวางไว้หน้าบ้าน เสือผาดก็จะทำการปล้น ถ้าเจ้าของบ้านไม่สู้ก็จะไม่ทำอะไร แต่ถ้าเจ้าของบ้านสู้ก็ต้องตาย เคยมีคนเก่าเล่าให้ฟังว่าเสือผาดได้ทำการปล้นคณะลิเกที่มาแสดงแถวดอนตูม จับลิเกทั้งคณะให้ไปเล่นที่ชุมโจร โดยลิเกทั้งคณะต้องแก้ผ้าเล่น หรืออีกครั้งหนึ่งเสือผาดได้ทำการปล้นบ้านหลังหนึ่ง กวาดทรัพย์สินไปหมด แต่เจ้าของบ้านอ้อนวอนขอเงินคืนส่วนหนึ่ง เพราะเจ้าของบ้านจะทำการบวชลูก เสือผาดก็ให้เงินคืนมา พร้อมกับส่งคนมาดูว่ามีงานบวชจริงหรือเปล่า ในชีวิตจริง เสือผาดเป็นคนที่นับถือและศรัทธาในพระพุทธศาสนาและพระเครื่อง เล่ากันว่าก่อนที่เสือผาดจะออกเดินทางออกจากบ้านหรือชุมโจร จะทำการสวดมนต์อยู่ในห้องคนเดียวเป็นเวลานานนับชั่วโมง โดยสวดมนต์และทำการปลุกเสกพระเครื่องที่ใช้ประจำ จึงมีหลายครั้งที่ตำรวจล้อมจับเสือผาดจนมุม แต่ก็หาตัวเสือผาดไม่เจอ ในชีวิตของเสือผาดเกจิที่เสือผาดนับถือมากที่สุด และไม่เคยขาดพระเครื่องของเกจิองค์นั้นไปจากตัวของเสือผาดเลยก็คือ หลวงพ่อลุงวัดดอนยายหอม พระเครื่องของหลวงพ่อลุงพิมพ์นาคปก เป็นพระเครื่องที่เสือผาดไม่เคยขาดไปจากคอจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต ไม่เพียงแต่เสือผาดเท่านั้น พระพิมพ์นาคปกนี้ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็นำติดตัวตลอดเวลา ในเวลาออกเดินธุดงค์ในสมัยที่ยังเป็นพระหนุ่ม ในสมัยที่มีการตกลงที่จะมอบตัวครั้งแรกต่อหน้าหลวงพ่อเงิน เสือผาดได้นำพระนาคปกหลวงพ่อลุงออกมาอวดต่อหน้าในตำรวจใหญ่เมืองนครปฐมและผู้ติดตามหลายคนแล้วเล่าว่าชีวิตของตนรอดตายหลายต่อหลายครั้งก็จากพุทธคุณของพระพิมพ์นาคปกหลวงพ่อลุงวัดดอนยายหอมถึงขนาดที่เคยถูกล้อมจับไม่มีน้ำกินเคยอาราธนาพระพิมพ์นาคปกหลวงพ่อลุงทิ้งลงไปในน้ำที่จะตักมาดื่มผลปรากฏว่าบริเวณที่พระตกลงไปนั้นน้ำกลับใสขึ้นทันทีปัจจุบันนี้พระนาคปกหลวงพ่อลุงวัดดอนยายหอมก็ไม่เคยขาดจากคอของผมวัดดอนยายหอม ในอดีตชื่อว่าวัดโคกยายหอมตั้งอยู่ในที่ลุ่มทำให้เวลาในหน้าฝนน้ำจะท่วมวัดพระสงฆ์จะได้รับความลำบากมากในการดำรงชีวิตจวบจนกระทั่งหลวงพ่อทรัพย์วัดงิ้วลายได้ชักชวนให้ชาวบ้านมาช่วยกันย้ายวัดมาตั้งใหม่ในที่ดอนและช่วยกันสร้างจนเสร็จและเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าวัดดอนยายหอมแต่หลวงพ่อทรัพย์ท่านไม่รับเป็นสมภารเจ้าอาวาส และท่านพร้อมกับชาวบ้านได้เดินทางไปยังวัดทองสุวรรณรามบางกอกน้อยนิมนต์พระวินัยธรหัวพรสอนให้มาเป็นสมภารเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดดอนยายหอมในปีพ.ศ. สอง พันสี่ร้อย ในขณะที่หลวงพ่อฮวบมีอายุได้เพียง ยี่สิบห้า ปี และท่านยังเป็นญาติกับหลวงพ่อเงิน โดยมีศักดิ์เป็นลุง หลวงพ่อลุงวัดดอนยายหอม ชื่อเดิมคือลุงวัดแก้ว เกิดในระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลังจากที่หลวงพ่อฮวบได้มรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า หลวงพ่อลุง ได้อยู่ในตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมได้เพียงหนึ่งปี หลวงพ่อลุงได้ลาสิกขาบทในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ขณะที่ท่านมีอายุได้เจ็ดสิบปี หลวงพ่อเงินได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบต่อจากหลวงพ่อลุง โดยที่หลังจากลาสิกขาบท หลวงพ่อลุงได้ใช้ชีวิตฆราวาสอยู่หลายปี และได้มีภรรยาหนึ่งคน และมีบุตรชายสามคน หญิงหนึ่งคน หลวงพ่อลุงเป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อฮวบ ท่านมีความเจนจัดในด้านวิปัสสนากรรมฐานและพุทธาคมมาก เรียกได้ว่าท่านเป็นพระที่ร้อนวิชาองค์หนึ่งเลยทีเดียว เชกเช่นกับหลวงพ่อแช่มวัดตากอง ท่านได้สร้างพระเครื่องไว้หลายรูปแบบด้วยดินขุยปูน แต่ที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดได้แก่ พระพิมพ์นาคปก นอกจากนั้น ท่านก็ได้สร้างตะกรุดไม้ลวกไว้แจกแก่ศิษย์เช่นเดียวกัน หลวงพ่อลุง ถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมที่มีความใกล้ชิดกันมาก พุทธาคมที่หลวงพ่อเงินเรียนรู้ส่วนใหญ่จะได้มาจากหลวงพ่อลุง ในช่วงที่หลวงพ่อลุงยังมีชีวิตอยู่ในเพศฆราวาส ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ไม่แพ้หลวงพ่อฮวบอาจารย์ของท่าน สาเหตุหนึ่งที่คาดกันว่าหลวงพ่อลุงต้องลาสิกขาบท อาจเป็นเพราะว่าท่านยังอยู่ในเพศฆราวาส คนแถววัดดอนยายหอมจะไม่เชื่อถือหลวงพ่อเงินที่เป็นเจ้าอาวาสในขณะที่มีวัยเพียง สามสิบสาม ปีเท่านั้น
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง ตำนานเสือผาดทับสายทอง อี พี ที่หนึ่ง เรื่องราวใน อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงนั้นฝากเพื่อนๆรอรับชมและรับฟัง และให้กำลังใจพวกเราโดยการช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ